สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมารีวิวนะคะ เกี่ยวกับว่าม่านพับเป็นยังไงนะคะ ก็นะคะม่านพับนะคะ ก็จะเป็นลักษณะผ้าม่านนะคะ ที่เวลาปิด ลงมาก็จะเป็นแผ่นเรียบๆตรงๆนะคะ แต่ถ้าเกิดเวลาปิดพับขึ้นไปแล้วนะคะ มันก็จะเป็น พับขึ้นเป็นชั้นๆซ้อนกันนะคะ ส่วน section ของม่านพับนะคะ เราก็จะจัดตาม section ของความสูงของหน้าต่างนะคะ ว่าได้ระดับไหนตามหน้างานนะคะ ก็นะคะการดึงนะคะ เราก็จะมีโซ่นะคะในการดึงนะคะ ก็เนี่ยค่ะ เวลาเปิดนะคะ เราก็สามารถหยุดได้ทุกระดับนะคะ แล้วก็ปิดลงมานะคะ เนี่ยค่ะ แล้วก็ปิดลงมานะคะ เวลาปิดลงมามันก็จะเป็นผืนตรงนะคะ ไม่เกะกะพื้นที่นะคะ ในการใช้สอยนะคะ แล้วก็ เปิดขึ้นนะคะ นะคะ ก็ประหยัดพื้นที่นะคะ เวลาไปหน้างานนะคะ ลูกค้าก็จะถามว่าม่านพับเป็นยังไงวิธีการใช้เป็นยังไงนะคะ วันนี้ก็เลยมาทำรีวิวนะคะ เกี่ยวกับม่านพับนะคะ ให้ดูนะคะว่าม่านพับเป็นยังไงนะคะ แล้วถ้าเกิดลูกค้าท่านไหนนะคะ สนใจที่จะมาดูตัวอย่างจริงก็สามารถเข้ามาได้ที่โชว์รูม Beauty Home Design ผ้าม่านนะคะ ก็ยังไงฝากเรื่องม่านพับไว้นะคะ สวัสดีค่ะ